นิรันดร์อายุ 35 ปี พนักงานออฟฟิศในกรุงเทพเคยผ่านประสบการณ์เช่นนี้ นิรันดร์เคยเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังงาน ชื่นชอบการวิ่งตอนเช้าตามริมแม่น้ำเจ้าพระยา แต่แล้วเขาก็พบว่าเขาป่วยเป็นลูปัสนะครับ ซึ่งเป็นโรคภูมิต้านตนเองที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเขา โจมตีเนื้อเยื่อที่แข็งแรงในร่างกายของเขาเอง ทันใดนั้นการวิ่งที่เคยเป็นความสุขกลายเป็นความเจ็บปวด และนิรันดร์รู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในร่างกายของตัวเอง เขาถามตัวเองว่าทำไมร่างกายของฉันถึงต่อสู้กับฉัน ฉันจะเอาชีวิตแบบเดิมกลับมาได้อย่างไร ทุกคนครับ นั่นไม่ใช่แค่เรื่องราวของนิรันดร์แต่เป็นความจริงของผู้คนนับล้านทั่วโลกที่กำลังเผชิญกับโรคภูมิต้านตนเอง แต่ข่าวดีคืออะไร คุณสามารถควบคุมอาการที่น่ารำคาญเหล่านี้ได้ ไม่ใช่แค่ด้วยยาเท่านั้น แต่ด้วยสิ่งที่คุณกินทุกวัน ในวิดีโอวันนี้เราจะเปิดเผยอาหาร 8 อย่างที่ยอดเยี่ยม ซึ่งสามารถช่วยบรรเทาระบบภูมิคุ้มกันของคุณ ลดการอักเสบ และทำให้รู้สึกสุขภาพดีขึ้น คุณพร้อมที่จะค้นพบวิธีทำให้ร่างกายของคุณเป็นมิตร แทนที่จะเป็นศัตรูหรือยัง ไปเริ่มต้นการเดินทางนี้ด้วยกันเลย ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า โรคภูมิต้านตนเองคืออะไร พูดง่ายๆ คือเป็นภาวะที่ระบบภูมิคุ้มกันของคุณ ซึ่งออกแบบมาเพื่อปกป้องร่างกายจากเชื้อแบคทีเรียและไวรัส กลับเข้าใจผิดและโจมตีเซลล์ที่แข็งแรงของร่างกาย ลองนึกภาพระบบภูมิคุ้มกันเหมือนกองทัพที่ปกป้องปราสาท แทนที่จะต่อสู้กับศัตรูภายนอก กองทัพนี้กลับทำลายบ้านที่มันต้องปกป้อง ผลลัพธ์คืออะไร อาการต่างๆ เช่น ปวดข้อ อ่อนเพลีย เรื้อรัง ผื่นที่ผิวหนัง หรือแม้แต่ปันร้ายแรงกว่านั้น เช่น การทำลายอวัยวะภายใน ปัจจุบัน มีโรคภูมิต้านตนเองมากกว่า 80 ชนิดที่รู้จักกันตั้งแต่ลูปัสอย่างที่นิรันดร์เป็น ไปจนถึงโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ เบาหวานชนิดที่ 1 หรือสะเก็ดเงิน แต่ละโรคโจมตีส่วนต่างๆของร่างกาย แต่สิ่งที่เหมือนกันคือทั้งหม่มดทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง และลดคุณภาพชีวิต แล้วทำไมอาหารถึงสำคัญในการควบคุมโรคภูมิต้านตนเอง เพราะสิ่งที่คุณกินมีผลโดยตรงต่อระบบภูมิคุ้มกัน อาหารบางชนิดมีสารอาหารที่ช่วยลดปฏิกิริยาการอักเสบ ปรับสมดุลเซลล์ภูมิคุ้มกัน และปกป้องร่างกายจากความเสียหายที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกัน ในทางกลับกัน การกินอาหารที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้การอักเสบแย่ลง กระตุ้นให้เกิดอาการกำเริบ ลองนึกถึงอาหารเหมือนยาธรรมชาติ ไม่ได้ทดแทนยาโดยสมบูรณ์ แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสนับสนุนร่างกายของคุณ ลองตอบคำถามนี้ดู คุณกำลังกินอาหารอย่างมีสติ เพื่อสนับสนุนสุขภาพของคุณหรือไม่ ถ้าคุณยังไม่เคยคิดว่าอาหารสามารถช่วยควบคุมโรคภูมิต้านตนเองได้ วิดีโอนี้จะเปิดประตูใหม่ให้คุณ ลองคอมเมนต์บอกเราว่า คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับบทบาทของอาหารในการควบคุมโรคภูมิต้านตนเองหรือไม่ หรือคุณมีอาการอะไรที่ทำให้อยากเปลี่ยนแปลงการกินของคุณบ้าง เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ อันดับ 8 เมล็ดทานตะวัน อาวุธเล็กแต่ทรงพลังสำหรับระบบภูมิคุ้มกัน เริ่มต้นด้วยเมล็ดทานตะวัน อาหารขนาดเล็ก แต่เต็มไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ เมล็ดเหล่านี้ไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังช่วยลดการอักเสบ และปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันมาสำรวจกันเลย เมล็ดทานตะวันเป็นขุมทรัพย์ของสารอาหารที่มีวิตามินอีและซีลีเนียม วิตามินอีช่วยควบคุมเซลล์ภูมิคุ้มกันที่สำคัญ 2 ชนิดคือ H1 และ H2 ซึ่งมักเสียสมดุลในโรคภูมิต้านตนเองทำให้เกิดการอักเสบมากเกินไปเพียง 30 กรัมของเมล็ดให้วิตามินอีมากกว่าครึ่งที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน ช่วยลดปฏิกิริยาการอักเสบ ซีลีเนียมซึ่งเป็นแร่ธาตุต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องเซลล์จากความเสียหายจากอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะในโรคอย่างฮาชิโมโตะหรือข้ออักเสบรูมาตอยด์ การวิจัยในออสเตรียนะครับยังแสดงให้เห็นว่าเปปไทด์ในเมล็ดทานตะวันเนี่ยสามารถลดอาการปวดจากการอักเสบเรื้อรังได้ คุณกินเมล็ดทานตะวันบ่อยไหม คอมเมนต์บอกวิธีที่คุณสนุกกับมันน่ะ หรือถ้าอยากลองเขียนว่าฉันจะลองนะ อันดับ 7 น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ยาธรรมชาติสำหรับการอักเสบ การเดินทางเพื่อบรรเทาโรคภูมิต้านตนเองดำเนินต่อไปด้วยอาหารที่คุ้นเคยในครัว น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ไม่ใช่แค่น้ำมันปรุงอาหาร แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการลดอาการปวดและการอักเสบจากโรคภูมิต้านตนเอง มาสำรวจพลังของน้ำมันนี้กัน น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์มีกรดโอเลอิกและโอเลโอแคนทาน ซึ่งเป็นสารต้านการอักเสบที่ทรงพลัง กรดโอเลอิก ซึ่งเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ปกป้องเซลล์จากความเครียดออกซิเดชัน ช่วยบรรเทาโรคอย่างลูปัส หรือข้ออักเสบรูมาตอยด์ การวิจัยในปี 2020 แสดงว่าน้ำมันมะกอกลดการอักเสบและปรับปรุงสุขภาพเซลล์โอเลโอแคนทานซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ทำงานเหมือนยาแก้ปวดธรรมชาติ บรรเทาอาการอักเสบเรื้อรังตามข้อมูลจาก Science Direct เพียง 1-2 ช้อนโต๊ะต่อวันก็สามารถสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณใช้น้ำมันมะกอกในอาหารหรือไม่ คอมเมนต์บอกวิธีที่คุณใช้ หรือถ้าอยากเพิ่มในมื้ออาหารเขียนว่าจะลองเลยนะ อันดับ 6 มันเทศ superfood สำหรับสุขภาพภูมิคุ้มกัน กำลังมองหาอาหารที่ทั้งอร่อยและดีต่อโรคภูมิต้านตนเอง มันเทศคือคำตอบ หัวนี้ไม่เพียงแค่น่ารับประทาน แต่ยังช่วยลดการอักเสบ และเสริมสร้างสุขภาพมาสำรวจกัน มันเทศอุดมไปด้วยวิตามิน A เบต้าแคโรทีน และสารต้านอนุมูลอิสระช่วยปกป้องเซลล์และลดการอักเสบ วิตามิน A สำคัญมาก เพราะการขาดมันอาจทำให้โรคอย่างโรคปลอกประสาทเสื่อมหรือลูปัสแย่ลง การวิจัยในปี 2012 แสดงว่าเบต้าแคโรทีนในมันเทศยับยั้งไซโตไคน์ที่ก่อให้เกิดการอักเสบ ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานอย่างสมดุล มันเทศขนาดกลาง1หัว ให้วิตามิน A เกือบครบตามที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน ช่วยลดอาการปวดและอ่อนล้า คุณชอบมันเทศไหม คอมเมนต์บอกวิธีที่คุณปรุง หรือเขียนว่า มันอร่อยเพื่อสนับสนุนนะ อันดับ 5 ปลาที่มีไขมัน เพื่อนของระบบภูมิคุ้มกัน ถ้าคุณรักอาหารทะเล นี่คือข่าวดี ปลาที่มีไขมัน เช่น ปลาแซลมอน ปลาซาดีน หรือปลาทู เป็นซูเปอร์ฟู้ดที่ช่วยบรรเทาโรคภูมิต้านตนเอง มาสำรวจกันว่าทำไมปลาที่มีไขมันอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 EPA และ DHA ช่วยลดการอักเสบโดยยับยั้งโปรตีน C-reactive ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้การอักเสบที่เกี่ยวข้องกับโรคภูมิต้านตนเอง เช่น ข้ออักเสบ หรือโรคโคนน การวิจัยแสดงว่าโอเมก้า 3 ลดไซโตไคน์ที่ก่อให้เกิดการอักเสบ ปรับปรุงอาการปวดและข้อฝืด การกินปลาที่มีไขมัน 2 ครั้งต่อสัปดาห์สามารถให้ประโยชน์มาก สิ่งสำคัญคือต้องรักษาสมดุลระหว่างโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 จากน้ำมันพืช เพื่อหลีกเลี่ยงการกระตุ้นการอักเสบ คุณกินปลาที่มีไขมันบ่อยไหม คอมเมนต์บอกจานปลาที่คุณชอบ หรือเขียนว่าชอบปลา นะ อันดับ 4 ขมิ้น เครื่องเทศทองคำสำหรับระบบภูมิคุ้มกัน โรคภูมิต้านตนเองทำให้ร่างกายคุณเหนื่อยล้าจากการอักเสบเรื้อรัง ขมิ้น เครื่องเทศทองคำในอาหารเอเชีย อาจเป็นทางออก ไม่เพียงทำให้อาหารอร่อยขึ้น ขมิ้นยังช่วยบรรเทาระบบภูมิคุ้มกัน มาสำรวจพลังของมันกัน เคอร์คูมิน สารออกฤทธิ์หลักในขมิ้น เป็นสารต้านการอักเสบที่ทรงพลัง ช่วยลดการผลิตไซโตไคน์ที่ก่อให้เกิดการอักเสบ ซึ่งเป็นตัวการในโรคอย่างสะเก็ดเงิน หรือโรคปลอกประสาทเสื่อม การวิจัยเนี่ยแสดงว่าเคอร์คูมินควบคุมปฏิกิริยาภูมิคุ้มกัน ป้องกันระบบภูมิคุ้มกันจากการโจมตีเซลล์ที่แข็งแรง การทดลองในปี 2018 ระบุว่าเคอร์คูมินเมื่อใช้ร่วมกับการบำบัดด้วยแสงสามารถบรรเทารอยสะเก็ดเงินได้ เพียงใส่ขมิ้นเล็กน้อยในแต่ละวัน คุณก็ช่วยร่างกายลดอาการปวดและการอักเสบได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณใช้ขมิ้นในการปรุงอาหารหรือไม่ คอมเมนต์บอกจานที่คุณชอบใส่ขมิ้น หรือเขียนว่าขมิ้นสุดยอดเพื่อสนับสนุนนะ อันดับ 3 ชาเขียว เคร อึ้งดื่มที่อ่อนโยนต่อสุขภาพ อยากบรรเทาระบบภูมิคุ้มกันและผ่อนคลาย ชาเขียวคือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบไม่เพียงแค่อร่อย แต่ยังช่วยลดการอักเสบและสนับสนุนโรคภูมิต้านตนเองมาสำรวจกัน ชาเขียวมี EGCG Epigallocatechin Gallate ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยยับยั้งไซโตไคน์ที่ก่อให้เกิดการอักเสบในโรคอย่างข้ออักเสบ หรือลูปัส การวิจัยญี่ปุ่นในปี 2016 แสดงว่า EGCG ลดการอักเสบได้อย่างมีประสิทธิภาพในระดับเซลล์ การทดลองในสัตว์ยังระบุว่าชาเขียวลดความรุนแรงของข้ออักเสบจากภูมิคุ้มกัน ดื่มชาเขียว 1 ถ้วยต่อวัน สามารถช่วยให้ร่างกายของคุณสมดุล และลดอาการที่น่ารำคาญ คุณดื่มชาเขียวเป็นประจำหรือไม่ คอมเมนต์บอกวิธีที่คุณสนุกกับชา หรือเขียนว่ารักชาเขียวนะ อันดับ 2 เห็ด superfood จากธรรมชาติ ลดการกินเนื้อสัตว์เพื่อลดการอักเสบ แต่กังวลเรื่องขาดสารอาหาร เห็ดคือทางออกที่ยอดเยี่ยมสำหรับโรคภูมิต้านตนเอง ไม่เพียงเอ็ดอร่อย แต่ยังอุดมไปด้วยสารที่สนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน มาสำรวจกัน เห็ด โดยเฉพาะเห็ดป่ามีวิตามินดี ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยลดอาการของโรคภูมิต้านตนเอง เช่น โรคปอประสาทเสื่อมหรือเบาหวานชนิดที่ 1. การขาดวิตามินดีทำให้การอักเสบแย่ลง เห็ดยังมีฟีนอลและเออร์โกไทโอนีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระและปกป้องเนื้อเยื่อจากความเสียหาย การวิจัยแสดงว่าสารเหล่านี้ลดความเครียดออกซิเดชัน ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานอย่างสมดุล การกินเห็ด1หน่วยบริโภคต่อวันเป็นวิธีง่ายๆ ในการเสริมสร้างสุขภาพ คุณเคยลองจานเห็ดอะไรบ้าง คอมเมนต์บอกจานเห็ดที่คุณชอบ หรือเขียนว่าเห็ดสุดยอดนะ อันดับ 1 ผักใบเขียว ขุมทรัพย์สารอาหารสำหรับร่างกาย อยากได้อาหารที่ทั้งถูกและดีต่อโรคภูมิต้านตนเอง ผักใบเขียวคือคำตอบ จากคะน้าถึงผักโขม ช่วยลดการอักเสบและเสริมสร้างสุขภาพ มาสำรวจกัน ผักใบเขียว เช่น คะน้า ผักโขม หรือชาร์สวิส มีวิตามิน A C K แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น คาโรทีนอยด์ ช่วยลดการอักเสบและปกป้องเซลล์ การวิจัยจาก British Journal of Nutrition แสดงว่าผักใบเขียวลดสัญญาณการอักเสบในเลือด การวิจัยอื่นระบุว่าผักเหล่านี้ลดความเสี่ยงของโรคหอบหืด ซึ่งเกี่ยวข้องกับการอักเสบเพียง1ถ้วยผักต่อวัน สามารถปรับปรุงอาการปวดและอ่อนล้า คุณชอบผักใบเขียวชนิดไหนที่สุด คอมเมนต์บอกจานผักที่คุณชอบ หรือเขียนว่าผักสุดยอดนะ เราได้สำรวจอาหารที่ยอดเยี่ยม 8 อย่าง เมล็ดทานตะวัน น้ำมันมะกอก มันเทศ ปลาที่มีไขมัน ขมิ้น ชาเขียว เห็ด และผักใบเขียว แต่ละอย่างเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณบรรเทาระบบภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ และฟื้นฟูสุขภาพ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเมนูทั้งหมด แค่เพิ่มอาหารเหล่านี้ในมื้ออาหารประจำวัน คุณจะเริ่มต้นด้วยอาหารชนิดไหน คอมเมนต์บอกแผนของคุณ หรือเขียนว่า เริ่มเลย เพื่อสนับสนุน ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ และสมัครสมาชิกช่องเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาช่วยกันเผยแพร่เคล็ดลับนี้ เพื่อให้ผู้คนมีสุขภาพดีขึ้น ขอบคุณทุกคนและพบกันใหม่